อ่าก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะเปิดขาย ไอ ดี Line Ranger นะ ไอ ดี Line Ranger ของผมก็อยู่เลเวลที่ Super Master เจ็ดสิบ นะครับทุกคน ผมเปิดเสียงเกมแป๊บ เนี่ย ผมจะให้ดูห้องทดลอง อันนี้ก็เลเวลสิบหกแล้วนะทุกคน เดี๋ยวมาดูตัวละครของผมกัน เนี่ยนี่ก็ริโมรุนะทุกคน แล้วก็ชิออนโชโชโซเอเออ ก็แม็กแล้วนะเหลือแค่อัปเกรดนะทุกคน เนี่ยของยังไม่พอนะ แล้วก็เป็นมิลินนะครับทุกคนโจมตีสามล้านอยู่นะ ของยังไม่เต็มเลยนะทุกคน เออโจมตีสามล้านแล้ว โคตรเยอะว่ะ ผมก็มีริโมรุอีกหนึ่งตัวนะ แล้วก็มาดูทีมกบดำของผมกัน แป๊บแป๊บ เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดเจ็ดตัวนะครับทุกคน แล้วก็พามาดู พี วี พี นะ เฮ้ยผมตกแรงแล้วว่ะ ไอ้นี้ไลน์ของผมก็แจ้งเตือนมานะทุกคนนะ เฮ้ยตกแรงแล้วทุกคน แล้วก็กิวนะ กิวก็เลเวลแปดนะครับทุกคนนะ เอ้ยไม่ใช่ดิเลเวลเจ็ดเออ แล้วก็หอคอย ผมก็ยังไม่ได้เล่นนะครับทุกคน ก็จะได้กบดำอีกหนึ่งตัว เออ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ช่วยแซลลี่นะครับทุกคน อันนี้นี้ผมก็เปิดขายอยู่ในราคาที่ สองร้อยนะครับทุกคน เพราะว่ามีกบดำเยอะด้วยไง ไม่ค่อยเยอะ เออ แล้วก็เพชรอีกเจ็ดร้อย ตัวใหม่อีกสี่อีกสามตัว เออ อันนี้ตัวนี้มันแจกฟรี ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับทุกคน